มีอีกบทหนึ่งที่มีความสำคัญ สำหรับงานพิธี หรือพิธีกรรมใดๆก็แล้วแต่ เมื่อเรามีการกล่าวอัญเชิญเทวดา เป่าเทวดาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป่าสกเคนั้น หมายถึงเราได้อัญเชิญองค์เทพเทวาทั้งหลายมาร่วมเป็นสักขีพยานมาเป็นประธานในงานพิธีหรือมาอวยพรให้พิธีกรรมนั้นเกิดความสำเร็จ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้วเราก็มักจะมีบทส่งเทวดากลับด้วยเช่นกัน อุปมาก็เหมือนในโลกมนุษย์ของเราเมื่อเราได้เชิญประธานหรือแขกผู้มีเกียรติมาร่วมพิธีหรือร่วมเปิดงานกิจกรรมต่างๆนั้นแล้ว เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมประธานหรือแขกผู้มีเกียรติจะเดินทางกลับ ในนามของเจ้าภาพหรือผู้จัดงานก็จะกล่าวขอบคุณแล้วก็เดินไปส่งประธาน ขึ้นรถกลับเช่นนี้เป็นต้น ถือเป็นธรรมเนียมการปฏิบัติที่ดีเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การส่งเทวดากลับก็ลักษณะเช่นเดียวกัน บทส่งเทวดากลับมีดังนี้ ทุกขปตาจะนิทุกขาภยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุ สัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีรังระคันตุสัมพันธา ภาวนาภิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัมพันโส